ยังไงกันบ้าง บรรลุธรรมกันหมดยัง รออาตมาก่อนเนอะอย่าเพิ่งบรรลุธรรมเนี่ย ที่ท่านพูดมาพูดเรื่องอะไรบ้าง เรื่องปกติใช่ไหม ปกติปกติคืออะไร ปกติคือรู้ ไม่ปกติคืออะไร คือหลง <laughs> รู้กับหลงแค่นี้ถ้าไม่รู้มันก็หลง ใช่ไหม ถ้าไม่หลงมันก็รู้คุณจะอยู่ฟากไหนก็ทำเอา ถ้าคุณอยู่ฟากรู้ คุณก็ไม่ทุกข์ เพราะความไม่รู้แหละมัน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 ถึงเป็นทุกข์กันเพราะไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์นะถึงไปจับเอาก้อนทุกข์ขึ้นมาไง ก็ฝึกให้มันรู้ซะ ใหม่ๆก็ ฝึกมันรู้ หยาบๆไปก่อนนะ หยาบๆไปก่อนรู้น้อยๆไปก่อนของมากมาจากมาจากของน้อยเนาะ ค่อยๆฝึกกันไปอย่าใจร้อนค่อยเรียนรู้กันไป ค่อยๆศึกษากันไป อย่าเพิ่งใจร้อนมันไม่เหมือนรูปธรรม เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของนามธรรมมันจับต้องด้วย ด้วยมือไม่ได้ ต้องด้วยกายไม่ได้ภาวะพวกนี้ มันอยู่ข้างใน ของใครของท่าน เอามาเสิร์ฟถึงที่แล้วถ้าพวกท่านไม่รับไม่เอาไปพิจารณา กรรมใครกรรมท่าน อาตมาไม่ได้ทุกข์ด้วยกับพวกท่าน พวกท่านทุกข์กันเอง อาตมาไม่ได้ร้องไห้กับพวกท่าน พวกท่านก็ร้องไห้กันเอง อาตมาไม่ได้ ท่านเป็นหนี้เป็นสินกันเองถ้าพวกท่านไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ไม่เอาชีวิตจิตใจมาศึกษาเรื่องนี้พวกท่านก็จะไปเป็นแบบโลกโลก ที่เขามีข่าวมีคราวกันนะ เดี๋ยวตีกันบ้างเดี๋ยวฆ่ากันบ้างเดี๋ยวโกงกันบ้างเดี๋ยวนี่กันบ้าง ล้วนแล้วแต่ประจานคนที่ไม่มีศีลมีธรรมทั้งนั้น คนที่มีศีลมีธรรม เขาก็อยู่กันแบบสบายสบายไม่ได้เดือดร้อน แต่พวกที่ไม่มีศีลมีธรรมเป็นไงอ่ะ เดี๋ยวก็มีข่าวเรื่องนั้นเดี๋ยวก็มีข่าวเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะไม่ยอมมาศึกษาเรียนรู้กายใจตัวเองให้มันเข้าใจ จะได้รู้จักบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ เพราะฉะนั้นกลับไปนี้ไปพิจารณาเนอะใครคิดเห็นว่ามันดี ก็นำไป เรียนรู้ไปประพฤติปฏิบัติกันถ้าคนไหนคิดว่ามันไม่ดีมีชีวิตอยู่แบบเดิมดีแล้วก็แล้วแต่พวกท่านเอวังกราบพระพร้อมกันเนาะ